หมายเลข ห้าสิบหก มีโชคเรื่องความรัก เป็นเลขดีมากเจ้าของเบอร์นี้ มีดวงชะตาดี ส่งเสริมให้มีความเจริญ รุ่งเรือง และมีความสุข คนเลขนี้ เป็นคนที่มีวิชาความรู้กว้างขวาง จะพูดจา หรือทำสิ่งใด ก็มีแผนการดี มีเป้าหมายชัดเจน ผู้คนยอมรับนับถือกันมาก ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอย่างจริงใจ มักได้เกี่ยวพันกับผู้คนในแวดวงหรูหรา ชะตาชีวิตโดดเด่นมีลาภยศปรากฏ มีผู้คนชื่นชมรักใคร่ มักจะมีโชคในเรื่องความรัก ได้ใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลิน ไม่ต้องต่อสู้ดิ้นรนมาก ความสำเร็จในชีวิตมาจากความเก่งกาจความสามารถของตน และเป็นสิ่งที่จะนำอำนาจบารมีมาให้ งานที่แนะนำเหมาะกับด้านศิลปะ ปัญญา การวางแผน เป็นนักปกครอง นักบริหาร ศิลปินก็ทำได้ดี พลังของเลขนี้ส่งผลถึงศาสตร์หลายแขนง เพราะมีพลังมาก